เรียนท่านประธาน คณะกรรมการประเมินเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ดิฉัน นางวชิรนุชพรหมพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1ขอนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ในรูปแบบการบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในชื่อว่าวัคซีนนน1โมเดล และใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดทำคือคลิปวิดีโอครูต้นแบบ เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดให้เกิดผลสำเร็จค่ะ การศึกษาคือกุญแจแห่งความสำเร็จ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อการศึกษาของไทย โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ นักเรียนต้องหยุดเรียนอย่างไม่มีกำหนดเปิดเรียนแน่นอน ส่งผลกระทบระยะยาวต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของเด็กทั้งประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพให้โรงเรียนมีคุณภาพทุกด้าน ทุกมิติ และได้ตระหนักถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และที่กำลังเผชิญอยู่ ซึ่งจากการวิเคราะห์ความเป็นไปได้อย่างรอบด้านของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เห็นความจำเป็นร่วมกันว่า จะต้องปรับการจัดการเรียนรู้ให้พร้อมเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ จึงได้คิดค้นและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมชื่อว่า คลิปวิดีโอครูต้นแบบ ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนในสังกัด ให้นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของแต่ละโรงเรียน โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1ได้จัดทำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนคลิปครูต้นแบบ โดยมีกระบวนการในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การวางแผนความร่วมมือระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1และโรงเรียนในสังกัด โดยกำหนดความต้องการ วางแผนกิจกรรม และกำหนดระยะเวลาการดำเนินงาน 2. คัดเลือกครูต้นแบบจัดทำคลิปการสอนและจัดกิจกรรมให้ความรู้ในการจัดทำคลิปการสอน โดยจัดอบรมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนให้ครูต้นแบบจำนวน 80 คน และระดมความคิดในการจัดทำคลิปการสอนครูต้นแบบ 3. ครูต้นแบบถ่ายทำคลิปการสอนในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ โดยได้จัดเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และดำเนินการจัดทำคลิปการสอนครูต้นแบบตามแผนการสอน 4. จัดส่งคลิปการสอนครูต้นแบบที่ถ่ายทำเสร็จ ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1ได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความถูกต้อง 5. นำคลิปการสอนครูต้นแบบเผยแพร่ในช่องทางโซเชียลมีเดีย ในช่องทาง YouTube โรงเรียนนำคลิปการสอนครูต้นแบบไปใช้บูรณาการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ผลสำเร็จที่เกิดจากการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนคลิปวิดีโอครูต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1 1. ได้คลิปวิดีโอครูต้นแบบจำนวน 870 คลิป ครอบคลุมหน่วยการเรียนรู้การจัดประสบการณ์ระดับชั้นประถมวัย และครอบคลุมกลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก 3 กลุ่มสาระประกอบด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ให้ครูในสังกัดได้นำไปใช้จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 2. ครูได้รับการพัฒนาด้านการผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีและการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ 3. นักเรียนได้เรียนรู้อยู่บ้านอย่างปลอดภัยในสถานการณ์ที่เชื้อโรคระบาดทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น 4. ผู้ปกครองมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในกระบวนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนในสังกัดให้ลูกหลานได้อย่างมีคุณภาพ 5. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 มีนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างและมีคุณภาพในการเผยแพร่เพื่อประโยชน์ในการศึกษาในวงกว้างต่อไป ท้ายที่สุดนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการร่วมมือพัฒนานวัตกรรมคลิปวิดีโอครูต้นแบบให้ประสบผลสำเร็จ และสามารถแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ให้มีประสิทธิภาพต่อไปได้เป็นอย่างดี ขอกราบขอบพระคุณค่ะ